นี้ท่านแม่ทัพก็จะไปทำ คลัตช์ให้หญิงทิพย์ก่อนนะคะ ทำคลัตช์คลัตช์ลื่นนะคะ ไม่ใส่หมวกเหรอคะพ่อเอ้ยไม่ต้องอะเนาะ
เอาหมวกคลุมมาเนี่ยอ๋อแม่ใส่อยู่
อ่าและแล้วเราก็ขึ้นกอเซโลไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ารถคันนี้อ่า คลัตช์หมดนะคะ ไปเปลี่ยนแล้วมันไม่มีคลัตช์ให้เปลี่ยนนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ถ้าคลัตช์มันลื่นมันก็ขึ้นขึ้นเนินขึ้นที่ชันไม่ได้นะคะ ก็สรุปว่าเราก็มาถึงแค่เอ่อ อะไรนะ ห้วยกองมูลนะคะ ก็คือทางขึ้นไปกลอเซโลนะคะ แต่เราไม่ไม่ไปต่อนะคะ เราก็จะ ทยอยทยอยแบบว่าเก็บ อุทยานให้ได้มากที่สุดนะคะ เมื่อเมื่อวานเราไม่ได้เก็บอะไรเลย เพราะว่าเรามาถึงมืดนะคะ เมื่อวานนี้ นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับเลยนะคะ ลง แล้วก็ไปทางศพเมยเหมือนเดิมไปตากนะคะ ทุกคน อ่าแล้วยังไงเราก็ค่อยมาใหม่นะคะ มาแก้ตัวใหม่ ครั้งนี้ไม่สำเร็จ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่นะคะ ก็อย่างน้อยก็ตื่นเต้นแหละเมื่อคืนนี้นะคะ เราออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคน ออกเดินทางแล้วนะคะ กลับกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน กลับบ้านนะคะ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อคืนนะคะ มืดมาก โค้งนี้แหละแบบโอ้โหเกือบเกือบหลุดนะเมื่อวานนะ เนี่ยเกือบ เออ ไม่ล้มไม่อะไรล้มก็ต้องรอแล้วดิ มันมันจะแหกมันจะล้มในมันจะล้มแบบล้มขวาไปอ่ะ อ่า มันจะ ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่เนี่ย เรามากลางคืนเนี่ยทางประมาณนี้ ใช่ ใช่ แล้ว จริงๆอ่ะ สถานที่จริงอ่ะ มันมันจะชันมากนะคะ ทุกคน อ่า มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะคะ ทั้งชันแล้วก็โค้งหักศอกประมาณนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าแม่ฮ่องสอนเนาะ อือหือโค้ง โค้งสุดยอด อ่าเราเจอพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ้ย เจ้าหน้าที่ทหาร ทหารพรานเนาะทหารชุดดำนะคะ ทุกคน ทหารชุดดำนะคะ เดี๋ยวเรา ว้า กลับก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ครับผม